คุณคิดว่า Witcher ทุกคนคือฮีโร่ผู้ล่าอสูรจริงๆเหรอ ลืมพวกหมาป่าแห่งเคียร์มอร์แฮนไปก่อน เพราะมี Witcher อีกกลุ่มที่โลกเกลียดชัง และถูกปฏิเสธแม้กระทั่งจาก Witcher ด้วยกันเอง พวกเขาคือสำนักแมว School of the Cat ว่องไว ดุดัน แต่การกลายพันธุ์ของพวกเขาผิดพลาด นักเวทที่นี่พยายามปรับปรุงพิธีกรรม พวกเขาเชื่อว่าถ้าสามารถยับยั้งอารมณ์ได้มากขึ้น จะทำให้ Witcher เป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบ แต่กลับได้ผลตรงกันข้าม พวกเขามีอารมณ์รุนแรง คลั่ง แค้น และไร้ซึ่งจรรยาบรรณ พวกเขาคือนักฆ่ารับจ้าง ไม่ใช่นักล่าอสูร ความบ้าคลั่งของพวกเขานำมาซึ่งการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ ชาวบ้านถูกปลุกปั่นให้บุกทำลายป้อมปราการของพวกเขา แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครคือผู้บงการลับที่อยู่เบื้องหลังการล่มสลายที่แท้จริง พวกที่เหลือรอดต้องเร่ร่อนไปในฐานะทหารรับจ้างนอกกฎหมาย เป็น Witcher ที่อันตรายและไร้ศีลธรรมที่สุดเท่าที่เคยมีมา หากคุณไม่มีทางเลือกอื่นในการปกป้องตัวเองจากอสูร คุณจะยอมควักเงินจ้าง Witcher ที่ไร้ศีลธรรมพวกนี้ไหม หากชอบ lore สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ